สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง Babyjingko นะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปนะคะ จิงจะมาเปิดกรุ product Garnier ทุกตัวที่จิงชอบ คือ Garnier เขาจะมี product มากมายเนาะมีทั้งหลายลายลายสีเหลืองสีชมพูอะไรอย่างนี้ ทุกตัวที่จิงจะมาป้ายยาเนี่ยก็คือคัดกรองมาอย่างดีแล้ว เป็นตัวที่จิงเคยใช้แล้วก็ชอบทั้งหมดนะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่รอช้าเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สิ่งแรกที่จะแนะนำนะคะ เราเอาเป็นตัวใหม่ล่าสุดก่อน อันนี้ทุกคนนี่คือ Garnier Sakura White Booster Serum ที่เพิ่งออกใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้เขามีตัวสีเหลืองอันนี้ที่เป็นลาย Light Complete นะคะ เป็น Light Complete Booster Serum ตัวนี้จิงมีรีวิวไปนะคะ ที่เป็นรีวิวไดอารี่เดี๋ยวจิงจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม พอเขาออกตัวนี้มาปุ๊บ เขาก็ออกเป็นตัวนี้ของลาย Sakura White มาแล้ว ซึ่งตัวสีชมพูอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเซรั่ม boost ผิว Baby Glow ที่สั่งได้ใน เจ็ด วันนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นไฮยาลูรอนนะคะ มีไฮยาลูรอนถึง สามสิบ เท่า ตัวนี้จิงยังไม่เคยรีวิว ฉะนั้นเดี๋ยวจิงจะโชว์เนื้อให้ดูก่อนนะคะ เนื้อเซรั่มตัวนี้เขาจะแบบเข้มข้นมากนะคะ คือดูภายนอกมันอาจจะดูเหมือนเจลลี่เนาะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเนื้อเขาซึมเร็ว ซึมง่าย แล้วก็ใช้ง่ายมากทุกคน เหมาะสำหรับใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย คือลายซากุระไว้เนี่ยเขาจะเน้นทำให้ผิวเรา glow สุขภาพดี อมชมพู อารมณ์เหมือนผิว baby ผิวเด็กอะไรเงี้ย แล้วคือตัว booster อันนี้เนี่ยเขาจะเข้มข้นมากจริงๆ ทาไปแล้วเขาจะทำให้ผิวเราดูฉ่ำ และถ้าเราทาก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็จะช่วยเตรียมผิวเราให้ glow สวยนะคะ และตัวนี้คือใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ จะผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะ เพราะว่าทาไปแล้วอ่ะ คือเขาจะซึมเข้าผิวเลยแล้วมันก็ไม่เหนอะหนะก็เดี๋ยวจิงจะโชว์ before after ให้ดูนะคะ ตัวเนี้ยจิงแนะนำมากสำหรับคนที่รู้สึกว่าผิวหมอง เพราะว่าผิวมันแห้งมันขาดน้ำมันดูไม่มีชีวิตชีวา เพราะว่าพอทาไปปุ๊บอะคือผิวมันจะดูใสขึ้นดู glow ขึ้น แล้วพอเราใช้ต่อเนื่องอย่างเงี้ย มันจะทำให้ผิว overall เราดูสุขภาพดี ดูเป็นผิวที่มีน้ำมีนวลแล้วก็ glow มีออร่านะคะ อย่างคลิปเนี้ยจิงถ่ายตอนเวลาเที่ยงคืนนะคะ อันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้ว แต่ว่าจิงอะก็คือลบหน้าแล้วก็แต่งใหม่ แล้วก่อนแต่งหน้าจิงก็ใช้ตัวนี้ทาไปนะคะ คือมันทำให้ผิวแบบชุ่มชื้น เวลาแต่งหน้าเงี้ยหน้าก็ดูไม่แห้งแล้วก็ดูสดใส ดูผิวแบบเปล่งปลั่งขวดนี้ไซส์เขา สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเขาจะชอบจัดโปรนะ ถ้าเขาจัดโปรไงก็แนะนำให้ไปสอยนะคะ อันนี้เป็นไฮยาอีกตัวที่แบบแนะนำจริงๆ มันทำให้ผิวเราแบบนุ่มเหมือนผิวเด็กอะ ต่อมานะคะ ไม่พูดถึงตัวนี้ก็ไม่ได้เนาะ อันนี้คือ Garnier Light Complete Vitamin C Booster Serum นะคะ ถ้าใครสงสัยว่า สอง ตัวนี้แตกต่างกันยังไง ตัวสีเหลืองเขาจะเป็น Light Complete นะคะ จะมีวิตามินซีอยู่ สามสิบ เท่า ซึ่งวิตามินซีเนี่ยจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส แล้วก็ลดจุดด่างดำ แต่ว่าถ้าเป็นสีชมพูอันนี้เขาจะเป็นไฮยาลูรอนนะคะ จะช่วยเรื่องผิวฉ่ำน้ำ ผิว glow แล้วก็อมชมพู ตัววิตามินซีอันนี้จิงก็ยกให้เป็นสกินแคร์ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ลดจุดที่เห็นผลจริงนะคะ คือตัวนี้ถ้าใครอยากทดลองเนี่ยเขาก็จะมีแบบซองขายนะ ตอนที่จริงลงรีวิวไปเนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์แนะนำว่าเขาเอาไปทาแบบข้อศอกข้อพับตรงแบบตาตุ่มอะไรอย่างงี้ทาได้หมดเลย มันก็จะทำให้ตรงที่แบบด้านๆอะไรอย่างงี้ค่อย soft ลงแล้วก็กระจ่างใสขึ้น คือด้วยความที่เขาเป็นวิตามินซีเข้มข้นอะไรเงี้ยเราสามารถไปผสมนู่นผสมนี่ได้นะคะ แต่ว่าก็เป็นผสมแบบสกินแคร์อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่ไปเป็นผสม makeup และถ้าใครอยากใช้สองตัวนี้คู่กันสามารถใช้ได้นะคะ คือถ้าใช้ด้วยกันเนี่ยเขาจะไปช่วยเสริมประสิทธิภาพให้กันยิ่งขึ้น ก็จะได้ทั้งเรื่องผิวกระจ่างใสลดจุด แล้วก็ผิวฉ่ำน้ำผิว glow เลย ถ้าใช้คู่กันก็สามารถลงตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาแบบเนื้อบางเบาเหมือนกัน แล้วก็ซึมเข้าผิวเร็วเหมือนกัน จะใช้ตัวเหลืองก่อนหรือชมพูก่อนก็ได้ ต่อมานะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่จริง save ไว้เพื่อมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะ ชะดา นี่คือ Mask Sheet ของ Garnier นะคะ อันนี้จริงมีไม่ครบทุกรุ่นนะ จริงๆเขาจะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบให้เราผสมเองอะอันนั้นก็ดีมากเหมือนกัน อันนั้นแบบชุ่มมากๆ ส่วนน้องๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อแบบ Essence นะคะ แล้วก็แบบแกะแล้วก็แปะหน้าได้เลย เดี๋ยวจริงจะไล่ตามลายเท่าที่จริงมีนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีเขียนว่า Hydra Bomb นะคะ คือถ้าเป็นรุ่นที่เขียนว่า Hydra Bomb เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความชุ่มชื้นมากๆ แต่เขาก็จะมีความแบบตอบโจทย์ตามสภาพผิวนะคะ อย่างสีเขียวอันนี้ก็คือจะเป็นสูตรเพื่อผิวมันทำให้ผิวสดชื่น ทำให้รู้สึกเหมือนผิวเราได้ดีท็อกซ์ส่วนสีน้ำเงินเข้มอันนี้ก็จะเป็นแบบทำให้ผิวดูอิ่มฟูชุ่มชื้นขีดสุด แล้วก็สีม่วงจะเป็นเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์นุ่มเด้งกระจ่างใสนะคะ แล้วมาสก์อันนี้ของเขาก็จะมี signature นะคะ ก็คือมาสก์หนึ่งครั้งเท่ากับบำรุงผิวด้วยเซรั่มหนึ่งสัปดาห์ ส่วนถ้าเป็นซองสีดำอันนี้เขาจะเป็นแบบ charcoal นะคะ แผ่นมาสก์ก็จะเป็นแผ่นสีดำ อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ pure charcoal แล้วก็สำหรับผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอ และสีเขียวอันนี้ก็สำหรับผิวที่มีรูขุมขนกว้าง แล้วก็มีสิวอุดตัน คือแต่ละสูตรอะไรเงี้ยแนะนำให้ดูส่วนผสมเขาแล้วก็ดูว่าตอบโจทย์อะไรนะคะ ทุกตัวดีหมดจริงๆ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าผิวตัวเองแบบหมองมากๆเนี่ยแนะนำอันนี้เลยทุกคน อันนี้จริงเคยรีวิวไปใน ไอ จี Live นะคะ เขาเป็นตัว Light Complete White Up Mask พอ mask อันนี้ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีอะเอาออกมาปุ๊บผิวเราจะกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับทันที คืออันเนี้ยมันจะเหมือนแบบเวลาเราใช้ tone up ใช่ไหม แต่ว่าการใช้ tone up เนี่ยมันก็คือเราทาบนผิว แล้วก็มันมีสิทธิ์ที่แบบจะแบบเปื้อนนู่นเปื้อนนี่หรือว่าไม่สม่ำเสมอ แต่อันนี้มันคือเป็นมาสก์คือพอเรามาสก์ไปปุ๊บเหมือนเราทา tone up แล้วมันซึมเข้าผิวไปหมดแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบทิ้งคราบหรือว่าเลอะอะไรอย่างนี้เลย เหมาะสำหรับเวลาที่แบบนอนน้อยหรือว่าไปปาร์ตี้มาหนักมากตื่นมาแล้วหน้าหมองคล้ำอะไรเงี้ย ตัวนี้เลย ก็นี่นะคะมาสก์แผ่น Garnier สูตรไหนก็ได้เลยจริงๆ มันดีหมดเลย แล้วก็เวลาที่เขาจัดโปรในวัตสันเนี้ยก็แนะนำให้ซื้อตุนไว้นะคะ ดี ต่อมาเป็นกันแดดนะคะ จริงแนะนำตัวนี้ อันนี้คือ Garnier Sakura White Super ยู วี นะคะ เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  สี่ตัว อย่างแรกที่ชอบคืออันเนี้ยเขากันแดดแบบ max สุดจริงๆ ก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก สี่ ตัวใช่ไหม แล้วก็อันนี้เนี่ยเนื้อเขาอะ มันยังมีอยู่ไหมอะเนื้อตัวนี้เขาจะเป็นออกสีชมพูอย่างนี้นะคะ ทาไปเขาก็จะซึมเข้าผิว แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น คือลายซากุระไว้อย่างที่บอกคือเขาทำให้ผิวเราแบบอมชมพูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกันแดดที่ทำให้ผิวเราแบบอมชมพูด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็น signature ของซากุระไว้ นี่นะ อันนี้คือข้างที่ทาไปนะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีความกระจ่างใสขึ้น แล้วก็อันนี้คือข้างที่ไม่ทาก็จะดูหมองๆ Garnier เขาจะมีกันแดดทั้งแบบ Line และ Complete ด้วย อันนั้นก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ แต่ว่าถ้าให้จริงเลือกอะจริงจะชอบอันนี้มากกว่า แล้วก็อันนี้เขาจะมีบำรุงด้วยนะคะ ใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผิวเราก็มีโอกาสที่จะแบบขาวอมชมพู ดูกระจ่างใสขึ้น และอันนี้เราสามารถใช้เป็น makeup base ได้ด้วย ต่อมาเรามาพูดถึงโลชั่นบำรุงผิวนะคะ ในบรรดาโลชั่นทั้งหมดของ Garnier จิงชอบอันนี้ที่สุดนะคะ เราก็ยังวนเวียนอยู่กับ Sakura White เนาะ ชื่อเต็มๆอันนี้เขาคือ Garnier Body Sakura White Serum Milk ยู วี นะคะ อย่างแรกที่จิงชอบเนี่ยคือเนื้ออันเนี้ยเขาแบบบางเบา จะทาผิวให้ดู เขาจะเป็นเหมือนแบบน้ำนมอะไรเงี้ย ซึ่งลายซากุระไว้เนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสผิวอมชมพูใช่ไหม แล้วตัวเนี้ยถ้าเราใช้ต่อเนื่องจริงๆคือผิวเนียนขึ้น แล้วก็ผิวแบบขาวอมชมพูขึ้นจริงๆ อันนี้พอเราทาเขาก็จะซึมเข้าผิวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ มันจะแบบทำให้ผิวนุ่มทันทีอะคือทาปุ๊บเนี่ยจับไปผิวจะแบบ นุ่ม ซึ่งตัวเนี้ยเขาเคลมไว้ว่าจะเห็นผลในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหม แต่ก็แนะนำให้ใช้ทั้งแบบทั้งขวดให้หมดเลย มันก็จะทำให้ผิวเราเนียนขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นจริงๆ มาถึง item สุดท้ายนะคะ จิงขอยกให้ตัวนี้ อาจจะเห็นว่าเป็นของใหม่ใช่ไหม จิงไปซื้อมาเพื่อมาถ่ายคลิปนี้ ในบรรดาที่ล้างเครื่องสำอางทั้งหมดของ Garnier จิงชอบสูตรนี้ที่สุด อันนี้จะเป็นตัว Micellar Oil Infused Cleansing Water นะคะ คือเขาจะมีตัวสีชมพูแล้วก็สีฟ้าอันนี้เนาะ แล้วก็จะมีสีเหลือง สีชมพูอันนี้ก็คือแบบใช้ได้ทุกสภาพผิว แต่ว่าถ้าใครผิวแบบมันแล้วก็เป็นสิวง่ายอะไรเงี้ย แนะนำสูตรสีฟ้า แต่ที่จริงชอบสูตรสีเหลืองเนี่ย เพราะว่าเขามีน้ำมันนะคะ อันนี้คือเราเขย่าแล้วก็พอเช็ดหน้าเนี่ย มันสะอาดมากถึงมากที่สุดอะแล้วก็พวกมาสคาร่าที่ล้างออกยากอะมันหลุดออกหมดเลยจริงๆ ตอนที่จิงใช้ครั้งแรกจิงชอบมาก แล้วก็เคยใส่ใน FAVORITE คลิปแบบเก่าๆแล้วเงี้ย อันเนี้ยก็คือยังเป็น all time favorite makeup remover อยู่ เขาลบหน้าแบบสะอาดมากจริงๆ แล้วก็ลบพวก eye makeup mascara อะไรเงี้ยออกหมดจด ถ้าใครที่เป็นคนชอบปัดมาสคาร่า waterproof กันน้ำมากๆแบบจริงเนี้ย ตัวเนี้ยบอกเลยว่า สะอาดสุด โอเค และนี่ก็เป็น product ของ Garnier ทั้งหมดที่จิงชอบนะคะ ใครชอบตัวไหนเหมือนจิงบ้างก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะ หรือว่าถ้าใครมีตัวไหนที่แบบตัวนี้มันดีมากที่จริงทำไมยังไม่ลองเนี่ยก็บอกกันได้ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้นะคะ เดี๋ยวพวกรายละเอียดราคาทั้งหมดแล้วก็สถานที่ซื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวจิงจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมก็อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย